สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้ก็ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ วันนี้นะคะแพตตี้มีรถเข้ามาใหม่สวยๆนะคะ อีกคัน นะเป็นคันนี้เลยนะคะลูกค้า เป็นตัว Toyota Revo นะคะ 2.4 ตัว Mid นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2021 เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่เราได้มานะคะ นะ วันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับใครตามหานะคะ รถปีใหม่ๆอยู่นะคะ แนะนำคันนี้ได้เลยนะคะ สวยนะคะ เป็นตัว แคปนะคะ ได้เป็นตัวแคปเป็นตัว mid นะคะ เป็น Prerunner คันนี้มาพร้อมเกียร์ manual นะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะในส่วนรอบๆตัวรถเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของไฟกันเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะเขาปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวโฉมโคมไฟมาใหม่นะคะ ให้ดูเล็กดูเรียวกว่าเดิมนะคะ เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อม ตัวไฟ LED นะคะ ในชุดตัวโคมไฟเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้เป็นตัว LED นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเขานะคะเนี่ยค่ะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ ได้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ข้างในนะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็น โครเมียมนะคะ สำหรับคันนี้ในส่วนของตัวไฟ ตัดหมอกนะคะ เนี่ยค่ะไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะคะนะสภาพกันชนนะคะ เดิมๆเลยนะคะ มาจากโรงงานสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะนะในส่วนของด้านหน้าเดี๋ยวให้ชมโดยรวมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ในฝั่งของด้านหน้า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวยางกับแม็กกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ แม็กนะคะ จะได้เป็นแม็ก มาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ขนาดยางนะคะ จะได้ขนาด 265/65 นะคะ R15 นะคะ ยางและแม็กจะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ โทษที <laughs> จะเป็นขอบ 17 นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ เป็นยางปีปัจจุบันยางปีล่าสุดเลยนะคะ เป็นปี 2020 เลยนะคะ ลูกค้า นี่คือได้ไปนี่คือใช้อีกคุ้ม อีกนานเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างภายในคันนี้นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของโครงสร้างภายในสภาพนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะสำหรับกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรก โทษทีค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า นะได้คิ้วกันสาดนะคะ ติดให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับฟิล์มนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ เป็นตัวบันไดนะคะ ได้สีดำนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เป็นแคปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะคะเนี่ยค่ะ ในตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะซูเปอร์นะคะ นะคะ เป็นตัวโฉมใหม่เลยนะคะ ใครตามหาอยู่นะคะ มาเลยนะคะ เรามีมาไว้ให้แล้วนะคะสำหรับตัวใหม่ๆนะคะสำหรับเจ้า Revo Cab ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ ในชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็น multi-reflector เช่นเดียวกันเป็นตัวหลอดไส้นะคะ คันนี้นะคะได้มา พร้อมกับกล้องถอยหลังเลยนะคะ ตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ตรงฝาท้ายในส่วนของกันชนนะคะ เป็นกันชนเดิมนะคะ กันชนแท้มาจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ในส่วนของกระบะนะคะ ให้ชมเลย ในส่วนของกระบะตัวแม็กไลเนอร์นะคะ เนี่ยค่ะสภาพเหมือนไม่ได้ใช้งานเนาะ นะสภาพเดิมๆสวยๆ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นะเดี๋ยวก็พามาดู ในส่วนของภายในคันนี้นะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวแผงประตู นี่ค่ะ ก็ ตัวฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ตัว central lock นะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้เป็น multifunction นะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยที่หุ้มหนังนะคะ เป็นหนังแท้ หนังจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลดิจิตอลนะคะ เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะนี่ค่ะ สภาพคอนโซลนะคะ มาพร้อมกับตัวนาฬิกานะคะ ติดตั้งมาจากโรงงาน หน้าจอ Android นะคะ เครื่องเล่นนะคะ ขนาด 6.5 นิ้ว นะคะ ในส่วนของแอร์ก็เป็นตัวแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ 6 speed เลยนะคะ ได้ปุ่ม Eco Mode Power Mode มาพร้อมแล้วนะคะนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะผ้าสีดำนะคะ สภาพคือสภาพเดิมๆนะคะ แต่งขอบ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะเนี่ยค่ะ ตัดขอบให้สวยเลยนะคะ เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สำหรับเบาะนะคะจะเป็นตัวปรับ manual นะคะ ในส่วนของภายใน cab นะคะ cab ข้างหลังนะคะ ตัวนี้เปิดได้นะคะ ในส่วนของ cab นะคะ ข้างหลัง นะคะ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนะคะ หุ้มหนังนะคะ ในส่วนของ หลังคาข้างบนนะคะเนี่ยค่ะ สภาพนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องคันนี้ กันบ้างนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในห้องเครื่องนี่คือสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะก็บอกเลยว่า สภาพเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะเนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็ไม่มีรอยเยิ้มหรือว่าคราบน้ำมันเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องเดี๋ยวให้ชมรอบๆภายในห้องเครื่องเลยนะคะนะในส่วนในสุดจุดต่างๆนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่า คือเครื่องเดิมสภาพเดิมของเราไม่มีการดัดแปลงนะคะ ของเดิมนะคะเนี่ยค่ะ สภาพรถนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของตัวคาน สำหรับคานนะคะเนี่ยค่ะเป็นคานแท้คานเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ คานนะคะคานเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอย mark จากโรงงานนะคะ นะมีให้เห็นนะคะ นี่คือสภาพรถเดิมๆนะ ให้ดูเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถที่นี่เป็นรถคัดเกรด A คุณภาพนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะคะ รถทุกคันนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายสามารถเช็คประวัติรถได้นะคะ เรามาต่อในส่วนของฝากระโปรงคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะคะ รอยน็อตนะคะ ยังไม่มีการขยับนะคะ แล้วก็ตัว Toyota นะคะ ตีประทับลงนะคะ ที่ตรงฝากระโปรงเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตหรือว่ารอย mark จุดต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีเห็นนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวยางหรือว่าขอบต่างๆนะคะ เดิมๆนะคะ นิ่มๆเลยนะคะสำหรับยาง นะคะแล้วก็ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะคะ สภาพสวยๆนะยังไม่มีการแกะไม่มีรอยขยับนะคะพุกแน่นทุกตัวเลยนะคะ บอกเลยว่าใครนะคะที่ตามหาอยู่ บอกเลยว่ารถคันนี้คือสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ นะได้ไปใช้คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะแพตตี้พาชมรอบๆตัวรถภายในห้องเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมอยู่นะคะ สนใจนะคะToyota Revo นะคะ 2.4 ตัวมิดคันนี้นะคะ ปี 2021 เลยนะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยเนาะแล้วก็ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 0971126820 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้านะติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะคะนะหรือลูกค้าจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย 95 ก่อนถึง 4 แยกมีนบุรีนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะตีฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับตี้นะคะ ในการอัปเดตรีวิวนะคะ คลิปกันด้วยนะคะ แล้วก็อัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมนะคะ วันนี้วัตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ